Nano Shield ของ C-Born รูดไอ้น้ำยาตัวนี้มันจะเป็นนาโนเข้าไปซีลมาเอาก้อนนี้ก่อนเลยนะครับอ่ะนะ พี่ไม่ได้ปาเบานะครับ
เก่งหน้ารอเลยเมื่อกี้ว่าถ้าเกิดว่ามันแตกกูเรียบร้อยแน่
อ่ะปาดิอ่ะ
โอ้ไม่โดนเลย
โอ้แต่ว่าต้องปาระดับนั้นเลยนะ แต่ว่าปาแรงมากโหปาอย่างนั้นเห็นจริงๆมันไม่ได้มาแรงขนาดนั้นขอฝั่งนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
มันเป็นกรรมเยอะเลยนะ
อืม
รอยแตกจะไม่เหมือนกัน
อันนั้นแตกน้อยกว่าแล้วก็อันเนี้ยหลายทีเลย
หลายทีแต่นี่ทีเดียว
คือโป๊เดียวเลย
โป๊เดียว
ไปเลย
ผมจะเคาะ10ทีนะครับในน้ำหนักมือเท่าๆกันนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ที1 2 3โอ้โห ไม่ต้องแล้วครับก็จะเคาะออกมาอย่างนี้เลยมาลองมือคนอื่นนี้เดี๋ยวหาว่าผมน้ำหนักมือไม่เป็นธรรม
นี่ครับ
เห็นไหมไปลั่น
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย นะครับ
จุดที่เล่นได้นะมีตรงนี้ครับพี่แก๊ปตรงนี้ครับ8ทีนะแล้วมาทางนี้8ทีเอาตรงนั้นก็ได้8ที ไอ้เหี้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับเคลือบ C-Born ก็ตอบโจทย์ให้กระจกเนี่ยแข็งขึ้นแกร่งขึ้นลดโอกาสที่จะทำให้กระจกแตกร้าวเนี่ยผมว่าได้มากกว่าประมาณ 2-3 เท่าเลยนะ